แม่ท้องที่อยากหาอาหารเสริมทานในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ควรเลือกแบบไหนดีอย่างแรกนะคะ ควรเลือกอาหารที่เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่เติมแต่งสารใด ๆนะคะ อย่างที่สองคือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอย.รับรองนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวจมูกข้าวไรเบอรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เราไม่ผสมอะไรเลย มีตัวจมูกข้าวไรเบอรี่เอามาบดผงให้คุณแม่ทานนะคะ และตัวนี้ทานง่ายมากๆ สามารถชงผสมในน้ำร้อนนะคะ น้ำเย็นหรือโรยหน้าอาหารต่างๆ ที่คุณแม่ทานได้เลยนะคะเพราะจมูกข้าวไรเบอรี่ดียังไงนะคะ ตัวจมูกข้าวไรเบอรี่นะคะ จะอุดมไปด้วยสารอาหารธรรมชาติกว่า สิบห้า ชนิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีโฟเลตและธาตุเหล็กสูงมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวโอเมก้าทรีด้วยนะคะ ที่จะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างระบบประสาทและสมองให้กับลูกน้อยในครรภ์ของเราเก่งแล้วก็ฉลาดตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ คุณแม่สามารถทานได้ตั้งแต่เริ่มก่อนตั้งครรภ์นะคะ ตั้งครรภ์แล้วก็สามารถทานได้จนกระทั่งคลอดเลยนะคะ หลังคลอดก็ทานได้นะคะ คุณแม่นิยมทานกันมากๆเลยนะคะ ในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจอยากเอาไปลองทาน วันนี้ดาดามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ ซื้อหนึ่งแถมไปเลยสองจะได้รับจมูกข้าวถุงละห้าร้อยกรัมแบบนี้สองถุงหนึ่งกิโลกรัมทานได้นานถึงสองเดือนเลยนะคะแล้วเลือกรับเป็นแก้วเช็คแบบนี้นะคะ เอาไปเช็คกับนมได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นงาดำคั่วบดขนาดหนึ่งร้อยกรัม หรือเป็นใบเตยหนึ่งร้อยกรัมได้เลยนะคะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะ พิกัดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ สั่งวันนี้จะส่งรอบวันนี้ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนค่ะแม่ แล้วเรามาดูแลสุขภาพดีๆของลูกน้อยในระหว่างการตั้งครรภ์ไปด้วยกันนะคะ กดด่วนก่อนหมดโปรนะคะ